เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ คนอื่นก็ไปไกลแล้วครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ไฟต์นี้ก็ดีกลับมาชนะได้ก็ดีใจมากที่กลับมาชนะใน1 ปีของONEลุมพินี
อืม คู่ชกเป็นไงบ้าง แข็งไหม
เขาก็แข็งนะเขาก็แข็งแต่เขาเหมือนกับกล้าๆกลัวๆหน่อยนะคิดว่านะ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ค่อยออกอาวุธเลยเป็นมาก
เออเพราะว่าเราเขากลัวเราหรือเปล่า
ไม่เขาอาจจะเกรง
เออ คิดว่าวันเนี้ยตัวเองทำได้ดีพอหรือยัง
ก็คิดว่าทำได้ดีแต่ยกหนึ่งก็ไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ก็ดูกลัวเขามวยหมัดฝรั่งเราก็ต้องดูไปก่อน ยกแรกก็ดูยกสองก็เบี่ยมบูแล้วก็จังหวะโดน ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่ามันโดน
เออ
ที่จริงเคยต่อยแรงกว่านี้แต่ว่าไฟนี้มันแบบไม่แรงแต่มันโดนแต่ว่าอาการเขาออก
เออ กลับมารอบเนี้ยคิดว่าจะปรับเปลี่ยนจากรอบก่อนยังไงเหมือนรอบก่อนอะเป็นมวยบูใช่ไหมแต่ว่าต้องยอมรับว่าหลวมพอเป็นมวยบูมันก็หลวมใช่ไหม
จริง ใช่
ไฟเนี้ยไอ้กลับมารอบเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง
ก็ รอดีกว่าว่าเจอใครว่าคนนี้ควรบู๊คนนี้ควรหนุนไว้ก่อนอะไรดีกว่าประมาณนั้นดีกว่า
เออ แต่ว่าก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าตั้งแต่ต่อยมวยมาเนี่ยไฟนี้มันไม่แตก <laughs> ปกติต่อยนวมใหญ่ไม่ก็แตกไฟนี้หน้าไม่แตกอะแสดงว่าฝรั่งไม่มีอะไรเลยดิ
อันนี้ไม่เป็นเลย เขาก็มีเขาก็ไม่มีเขาก็เราจะฉากจังหวะมากกว่าเราไม่บูหนักอ่ะ
หรือว่ามึงไปทำหน้านะ เออ
ไม่บูหนักมากกว่า
แต่ว่าไม่ได้โบนัสนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาไฟหน้าโบนัสไม่
เออจะเก็บทุกไฟเลยเหรอ ถ้าเป็นไม่ได้
ถ้าเป็นโอใครก็อยากได้โบนัสนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ทุกไฟนั่นแหละ
โอเคขอบคุณแฟนคลับหน่อยแฟนคลับเยอะมากเพราะว่าเขาเวทนาว่าแบบมึงไม่ได้สัญญาสักทีเขาเวทนา
ไม่เวทนาที่ไม่ชนะสักทีมากกว่า
เวทนา
<laughs> ขอแฟนคลับหน่อย
ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้ชนะแล้วครับผม เพชรสุวิทย์กลับมาแล้วครับจะกลับมาให้ได้ครับ
มึงทำหน้าตาน่าสงสารเลยแบบเออแบบเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแบบ คนอื่นเขาไปไหนแล้วมึงทำน่าสงสาร
เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับคนอื่นก็ไปไกลแล้วครับผมยังตาม <laughs> นี่ตลกอันนี้